ตั้ง
อ้าว
นั่นแหละมีแค่
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ เสือท็อปได้นอนบ่ ฮะ ได้นอนไหม
สามงีบ
สามงีบ
ถามคนขับมึงว่าได้นอนเปล่า
อาจารย์โอ
โอ้
มืองีบ
อืมไม่ได้เงียบได้พักสายตาเฉยๆ
ผมเลยนอนนอนไม่หลับเลย
ขากลับขับไปด้วยเดี๋ยวผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วถึงที่หมายแล้ว
นอนไม่หลับเลยผม
มาทวงกันเนาะแต่บอกนอนไม่หลับเนาะอาจารย์โอเนาะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับ
เข้ามาพอดีเลย ดู
มารับ
เกียร์จอดตั้งมือไว้
เจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า
เหมือนรถพังเลย อ่า
ไปไป
ครับเปิดที่ไหนเปิดไม่มีแรงเปิด
ลง พี่ที่หลังขับรถนิ่มๆหน่อยเลย โอ้นอนไม่หลับเลย
เนี่ยไม่ทีหลังเลยทีเนี้ยพี่ขับแล้วแต่เนี่ยผมจะนอนแล้ว
นะ
บุกไปนอนหลังข้างหลังเนาะ โดนด่าในรู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ
ฮะ
โดนด่านี่โดนเสียค่าปรับรู้เรื่องเขาไหมเนี่ย
โดนใครด่า
โดนมุกเออะไรนะมุกเหล็กบ่
ด่าอะไร
มุกฉลามอะไรพี่โมโบก็
ด่าว่าอะไร
ไม่ได้ด่าหรอกร้อยหนึ่ง
อ๋อ ผมได้ยินอยู่
มีหมาก็มา
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับ มารับตัวไปส่งที่ ร้อยเอ็ด พี่สวัสดีครับ ครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะ
แล้วไปลุยที่ไหนกันมาเนี่ยครับ
ครับ
ไปลุยที่ไหนกันมาเนี่ย
ไหน
ถึงได้มาเลยเนี่ย ไปส่งรถอะไรที่ไหนกัน
ผมผมไปส่งอยู่ไอ้ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
จะว่าทางผ่านมันก็ไม่ได้ทางผ่านนะ
ไม่ผมไปส่งแล้วผมก็กลับมาแล้ว
ครับ
กลับมาบ้านแล้ว
กลับมาบ้านแล้ว
ครับ เดี๋ยวท็อปก็เลยชวนมา
มา น่าจะต้องเอาไปใช้งานแล้วมั้งสงสัยรีบใช้งาน
รีบเลยครับรีบใช้งาน
<laughs> เลยไม่ได้
บอกเลยว่าสวยมากๆครับคันนี้ ช่วงล่างนี่เก้าสิบให้ตีให้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดูใบแท็กครับ น็อตไม่โผล่ เดิมๆจากญี่ปุ่นทุกอย่าง โรลเลอร์ เอ้ยล้อนำนี่เดิมเลยล้อนำใหญ่ สวยงามมากเลยครับ ไม่ไม่สวยแค่ตรงนี้เองนี่ฟันนี่ เปลี่ยนใหม่ ฟันมันกุดใส่ฟันใหม่ไปสวยเลย โอ้ฟันนี่ สุดยอดเลยเขาใช้ตักยืนตักหินตักทรายครับ กุ้งเก๋ก็เดิมเดิม นอก มีใบแท็ก เออใหญ่จริงเลย สวยงามจริงๆครับดูใบ รถไม่ค่อยได้เดินเลย รถยืน ตักหินตักทรายป่ะพี่ รถคันนี้ ไม่ค่อยได้เดินเลยเนาะ โอ้ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยอะ ดูสปอกเก็ตว่ะ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีความ แหลมเลยอะ
หรือยังครับเนี่ย
เต็มเปี้ยเลย
โอ้ เลยเลยไม่ อยากนอนต่อนะครับออกมาเลยดีกว่า
อือหือ ตั้งแต่ซื้อรถมาก็เพิ่งเจอกันนี่แหละ สภาพช่วงล่างนี่ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับ สวยมากๆเลย ใบใหญ่ด้วยหล่อ ปั๊มเดิมแห้ง ตัวนี้ได้ดูไหมพี่
เนี่ยจะถอดใหม่ใส่กองชัยตรงนี้ครับ
อ๋อมันมีกองทรายตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
แสดงว่า
อีกทีนึง
น้ำมันก็เหลือเยอะอยู่
ทำไมแล้วมันกุดกว่าเดิม
หืม เปลี่ยนฟันไปสวยเลยรถเนี่ย มันดูไม่สวยเพราะฟันนี่แหละ ฟันมันกุดหมดแล้ว
กุดใช้คุ้มจริง
ตักหินไง
นะ
มันยืนตักหินไง
อ๋อมันก็เลยหมดไปเนาะ
ตักหินตักทรายอ่ะมันก็เลยถูหมดไวเนี่ย
จะขัดแต่แน่นเลย
ไฟตากลมๆนี่ของแท้หรือว่าซื้อมาใส่ใหม่ มันเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่ป่ะ
เป็นเหลี่ยม
ไม่ผิดหวังหรอกครับใครได้รถคันนี้ไป
โอ้ผมชอบมากเลยช่วงล่างรถเนี่ย
ไม่ผิดหวังเลยใครได้คันนี้ไป
ชอบมากเลย
แรง
เต็มเปี้ยเลย ไม่มีเยิ้มเลยดู แห้งกิ๊ก
ถ้าเจ้าของขึ้นไปเนี่ย เอาไปใช้งานตักดิน
แห้งกิ๊กเลยดู
ไม่ต้องเอาเข้าบ้านเลยเนี่ยไปตักดินเลย เดินตักดินเลย
พี่ดับเครื่องก่อน
มันเยอะ
โอ้
มันเยอะ เติมอะไรทีละพันละพัน รู้หรือเปล่าว่าเรา นี่เต็มถังเติมมัน
ขับรถอะขับให้นิ่มๆหน่อย
ขับเองเลยขับเอง
ปล่อยคลัตช์แต่ละทีนี่ ผมนี่พิงข้างหลังเลยหัวเก๋งเลย
เจอได้ให้ปีลงสองคนละหัวดอก เจ็บไม่โต
เสียงนิ่มมากเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ที่ตรงนี้ บรรยากาศน่าอยู่มากเลย ได้เอาเบ็ดมาตกปลาดูหน่อย
เกียร์เสร็จแล้วยิ่งสวย
สวยเนาะ ข้างหลังนี้จะเป็นคลองครับ เฮ้ยเฮ้ยมีนกด้วยมีนกด้วย นกนกนก โอ้โห สวยงามมากเลย ปลาน่าจะเยอะนะเนี่ย ใหญ่เลยทีเดียวครับเป็นคลองน้ำ อู้ น่าจะมีปลาเยอะนะเนี่ย อู้ยาวไปนู่นแหละ โอ้ตอนนี้น้ำมันไหลไปทางนี้นี่ วันก่อนที่มา เหมือนน้ำมันไหลไปทางนี้อู้ปลาไปปลาไป ปลาตัวใหญ่ บรรยากาศดีมากเลยครับ จะใส่รั้วคาวบอยสวยมากเลย แบบนี้ดูไปแบบมันเหมือนเป็นพื้นที่สวน มันดูสวยดีอะ ธรรมดาแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ต้องก่อกำแพงครับ
ถ้าถ้าเติมน้ำมันเต็มไม่มีปัญหา แต่ถ้าปล่อยให้น้ำมันมันผ่อนถังแล้วก็เอียงซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นหน้าขึ้นหลังเนี่ย
มันก็วูบอีก
อ๋อนี่มัน
แกบอกหรือ
อันนี้มันยังมีระบบไฟอยู่นี่
นั่นแหละสายไฟท้ายผมเก็บไว้ใน
นี่นะ
ครับอันอันนั้นไม่ไม่ไม่ขาดไม่อะไรนะปกติของมัน
อืม
แต่คือไฟท้าย
อันนี้น้ำมันอะไรพี่นี่
น้ำมันอะไร รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ไมโครหรอก
อ๋อรถน้ำ น้ำมาลงให้ผมอ่ะ
ไม่ใช่ไมโครหรอกเพราะไม่มีรอยเดินตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รถน้ำวนไปวนมาเอามาลงน้ำ
เอส เคศูนย์สี่ห้า
หล่อ หล่อปูน สองถัง
สตาร์ทได้เลยไหมเนี่ยหรือว่าต้องแยกก่อน
แยกแยกก่อนครับให้จานโอแยกก่อนก็ได้ครับเราสตาร์ท
นะจันโอ้ยไหน
โย วู้ โย
ไม่ต้องไปเร่งมันเยอะ เอาเอาเดินขึ้นก่อน
เร็ว
เสียตินชำนาญอยู่แล้วในการตรวจเช็ค ของเหลวยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ
เนี่ย
ของเหลวเดิมทั้งหมด เดิมทั้งคันนะคิดดู
เดิมทั้งคันเลย
ยกเว้นซีลกระบอกนะ
ซีลกระบอกเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนละซีลลูกสูบเปลี่ยน นอกนั้นเดิมทั้งคันน้ำมันตัวเดิมก็เดิม
ชอบ
ดูน้ำมันได้น้ำมันไม่ลง
ชอบ เอาไอ้คันนี้ไปลงบ้านผม
แล้วก็เอาบ้านผมไปดู
เออเอาไอ้คันอยู่บ้านผมไป
เราต้องแวะซื้อสีก่อนนะ เดิมจริงๆคันนี้เดิมเดิมมากเลย เดิมจนแบบดีใจกับคนซื้อเลยนะ ทำไมน้ำมันไม่ลง ไปแยกน้ำมันหน่อย
ระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลย
บนอีกแล้ว
ถ้าเรารู้จักเราจะได้ใช้บ่
บนละนอ
เราก็ต้องบอกไม่รู้ทุก
ใจจริงนี่เสียดายแล้วเนี่ยกะไว้ขายเองนะ แต่พอพูด
ฟิลเลอร์แล้วพี่ดูฟิลเลอร์ด้วย
ไม่เล่นลอยๆ เอาจริงจังจำเอาไม่ได้ เสียดายมาก เสียดายตรงที่นานๆมันจะได้เจอเดิม
หามาอีกพี่ หามาอีก
ๆหาหาเรื่อยแหละแต่ว่ากว่าจะได้สภาพ คัดมาแต่ละคัน ดูยี่สิบกว่าคันได้มาแค่สองคันคันที่สอง
เหมือนเหมือนสูตรปลาทั้งสระได้ตัวเดียวเลย
ใช่ เสียค่าน้ำมันไม่รู้ต่อเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
โอ้ ได้ยินเสียงแล้ว
สูบน้ำเต็มสระได้ปลาตัวเดียวแล้วได้ปลาหนึ่งเดียว
ตึงตึงแล้วตึงแล้ว
โอ้ยอย่างนี้สกปรกมากเลยเนี่ย แบตก็มีอยู่
มันไม่มีไฟ
แบตใหม่ไหม
ไฟก็เต็มอยู่นะ
ไม่มีไม่มีมันต้องมีป๊อกแป๊กแหละ
แบตก็ใหม่อยู่นะ
มันต้องมีป๊อกแป๊ก
เย้
เออแบตก็ใหม่อยู่
แน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาก่อนโอ้นี่นี่
ได้ไหม
น่าจะหนูกัดก็ไม่กัดนะ ที่โล่งแล้ว ไม่เจอหรอก
อืม ไม่มีไฟ
อะไร แล้วมารอเขานั่งยิงสตาร์ททีเดียว
สงสัยไม่อยากไปว่ะ
ไม่มีไฟไม่มีไฟ ป๊อกแป๊กหรือเปล่า ไม่มีป๊อกแป๊กเลยรถขนาดนี้
ลองเคาะ ลองเคาะอะไรไหมเสือติง
หรือว่าขี้เกลือ
มีที่เกลือขึ้นแต่ก็นิด
ไม่มีนะ
เกลือขึ้น
เอ้ย เอา เอาเปิดสวิตช์ดูดิ
ไม่มีไฟ
เออ ยังไง
ไฟหมดหม้อนะเนี่ย
ใช่ไหม
เหมือนไฟมันไม่ขึ้นหน้าจอเลยเลย
ไม่มีเสียงอะไรติ๊ดติ๊ดติ๊ด
อืมมันเคยวิดวิดวิดมันทำไมวิด
ไม่ไม่ขึ้นเลยเหรอครับ
ไม่ขึ้นเลย
ปกติไหมใช้งานเมื่อวานก่อน พี่
จอดไว้วันนี้วันอาทิตย์ใช่ปะ
ครับ
ทำวันศุกร์นะ เสาร์สองวันมันก็ไม่น่าจะนั่นนะ
มันต้องมีสวิตช์พิเศษแหละปกติมันมีสวิตช์หรือเปล่า ที่มันขาดหรือเปล่า
ดูฟิลดิ
มันจะ
มีตัวอะไรนะลูกปะ
มันจะหมดไปเลยมันก็ไม่น่าใช่นะ
แบตก็ยังใหม่อยู่เนาะ
แบตนะมีอยู่นะ
ใหม่สองลูกไหมพี่
ไอ้ไอ้ลูกในอ่ะไม่ไม่แน่แต่ลูกนอกอ่ะผมเอามาใหม่
ใหม่อยู่แบต
ขั้วมันละลายอ่ะลูกหนึ่ง
เปิดพวกออกก่อนเอาสวิตช์นี้มาเปิด
มันก็แน่นอยู่นะ
ไม่มีไฟ
แน่นแน่นอยู่
ดูฟิลดิ
ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ เปิดไว้แล้วเนี่ย
ฟิลอะ
ไม่มี
ดูฟิวยัง
ฟิวตัวไหนเป็นตัวไหน
ฮะ
มันมี มันไม่มีอะไรดึงฟิวครีมคือไม่มี
อ๋อลูกในอ่ะดูดูไฟอ่อนลูกใน
หืม
เพราะมันขึ้นขาวครับ
อืม
ไฟอาจจะไม่พอก็ได้
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟเลยป่ะ
ไม่เลย ไม่มีไฟ
ไอ้ยะ มันก็แน่นอยู่นะ
นี่ขั้วอะไรเนี่ย
สงสัยมันไม่อยากไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
รวมไหมเนี่ย นี่รวมด้วยนี่นี่อะไรเนี่ย
สวัสดีครับไม่รู้